โอ้ย เฉย อุ้ย อุ้ยกูตกใจ ลั่นหมดแม็ก
มานี่
โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กันกับเกม Gmod นะครับอยู่กับแมพผีนะครับ แต่อันนี้มันเป็น map ที่ชื่อว่า Forgotten Asylum นะครับก็คือโรงพยาบาลที่ถูกลืมนะครับ เราจะมาอ่านกฎกันก่อนนะครับ How to play ก็คือหากุญแจเพื่อ ปลดล็อกประตูแล้วก็ห้ามเสกอาวุธเองนะครับ Only use your flashlight ใช้แค่ flashlight ของคุณแล้วก็ your อะไรเนี่ย HUD on ไว้นะครับ ไม่การห้ามเสกอาวุธผมเสกแฉลงมาแล้วนะครับ
เฮ้ยมึงก็ใช้เป็นมือดิเหมือนกู
มันต้องไม่ใช้อะไรเลยเว้ยมันต้องไม่ใช้อะไรเลย
ดู เนี่ย เราทำยังไงอ่ะมันทำไม่ได้
อ่ะ เนี่ย ซ่อนไงอะ G เหรอไม่รู้อะ
เอามือ มือเป็นอาวุธ
เออเอามันบอกให้ใช้แค่ flashlight อะ
เอามัน
ifถ้าคุณเล่นแบบ co-op นะครับหรือเล่นหลายคนเนี่ย แล้วก็แบบนี้สว่างเกินไป make sure ในการ turn HDR ให้มันเต็มนะครับก็คือทำให้มันมืดแต่ตอนนี้ผมว่าผมมืดสุดๆแล้วนะตอนนี้คือผมมองอะไรไม่เห็นเลยเปิดไฟฉายถึงเห็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Forgotten Asylum ไปเริ่ม
ถ้าไม่เปิดไฟฉาย
Do not press ห้ามกดแต่มันมีปุ่มเดียวอะ เชีย
โอ้โห
อุ้ยสัตว์เอ้ย มึงได้ยินเสียงปะ
มึงใช้แฉลงเหรอ
ใช่กูเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวมันต้องมีมือเปล่ามันต้องมีมือเปล่า
เอาออกได้
นี่ไงเลขหกเลขหกเลขหกกดเลขหก อ๋อไม่ใช่มันเป็นการถ่ายรูป
มันเป็นกล้อง
<laughs> แม่งกูถ่ายไปแล้วรูปหนึ่งด้วย
เออเนี่ยมึงจะเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วมึงถ่ายกูทำไมเนี่ย
ถ่ายคนดังไง
เดี๋ยว ผมใช้มือเปล่านะว่ามือเปล่าผมอยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยมือเปล่า เนี่ยมือเปล่า
เฮ้ย
วิแต่ อะไรอะเมื่อกี้มันบอกว่าเราถืออะไรอะ อ่านไม่ทันอะ
ไม่รู้กูหยิบของขึ้นมา มันเป็นเหมือนไขควงแล้วกูจะถือยังไงอ่ะ
มันให้เราแล้วมันให้เราแล้วมันขึ้นในตัวเลยถ้าเป็น Gmod อะ เดี๋ยวนะผมถืออันนี้ไม่ชินหรอผมว่าถือแสลงนี่แหละคลาสสิก
อ๋อมันไม่เราเก็บมาแล้วอ่ะแล้วไงต่อเก็บมาแล้วมันเยอะอย่างเงี้ย
มันอยู่ในตัวเราแล้วเราต้องเอาไปใช้เราเอาไปใช้ทำอะไรสักอย่างแล้วมันอยู่ในตัวเราแล้ว โอเคมาเริ่มกันเลย
เอามึงจะใช้แฉลงเหรอมึงถือแฉลงเหรอ
ใช่กูซ่อนมือไม่ได้แล้วอ่ะใช้แสลงมันคลาสสิกอ่ะตอนแรกมามันก็ให้เราถืออาวุธแล้วอ่ะกูไม่มีโอกาสซ่อนมือเลย
ไป เอามา
โอเค let's go let's go อุ้ย อุ้ย เฉยเว้ยโอ้เปิดมากูอันนี้ <laughs> เปิดมากูอันนี้เลย
อุ้ยไอ้เหี้ยอย่า
โอ้ย เชี่ย
เฮ้ย ไป
โอ้ my god
เดี๋ยวกูตามหลัง กูเป็นตากล้องไอ้สัส
โอ้ย แบบนี้แม่ง
ไป เฮ้ยเช็คซ้ายก่อนปะ
ซ้ายขวาร้ายซ้ายดี
ที่มันมาทางซ้ายอ่ะ
ซ้ายล็อก
ล็อก
โอ้ยตาย เอ้าขวาต้องใช้กุญแจ
มึงต้องนำดิ
มันต้องใช้กุญแจอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า ต้องเป็นกูเปิดเหรอ
เออมึงลองดิกด E กด E แม่กดทางขวาขวาขวาใช้ เอ้า แล้วขวาอ่ะมึงกดขวาดิ
กูเปิดแล้วไม่ได้
โอเคแปลว่าต้องเปิดซ้ายกุญแจ
กูเก็บไขควงมาไงมันอาจจะเอาใช้ก็ได้
โอ้ยเชี่ยห้องอย่างเน่าเลย
ไอ้
มึงเข้ามาดิ
เดี๋ยวกูจะถ่ายรูปผีเก็บไว้ด้วยอ่ะ
เข้ามาดิ อุ้ย พระเยซู
มึงดูไอ้ลูกเทพดิไปเก็บลูกเทพขึ้นมาดิ
เฮ้ยเอ้ยทำไมไม้มันขยับวะเฮ้ยมีเด็กด้วย เด็กน้อยเลย เอาเหี้ยกดผิด
ไม่ดิ
ตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้
เฮ้ย เดี๋ยวกูเอง
ชื่อรูปอย่างหลอนเลย อุ้ยเสียงมาเออสีเชี่ยมึงเนี่ยกดดีแฟตมันอันนี้กู ตรงนี้เปิดได้เปิดประตูนี้ไปก่อนอุ้ยอุ้ย อุ้ยเชี่ยเชี่ยอยู่ไหนวะ เนี่ยไอ้เชี่ยมึงเห็นปะ
ไม่เห็นกูอยู่ในห้องน้ำ
โอ้ย ตกใจตกใจตกใจ
หนึ่งรูปสวยๆกูถ่ายรูปให้มึงเอาไปทำ
ตกใจเอ้า
thumbnail นะเว้ยกูขังมึงไว้ในนั้นแหละ
มาเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้าไปแล้วนี่หว่าไม่มีอะไรละแต่ข้างนอกแม่งกูโดนเต็มๆเลย
เฮ้ยกูจะถ่ายรูปไว้ทำ thumbnail เว้ยทำปกคลิป ไปปะ
สุดยอด อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
โอ้โคตรมืด
ตรงนี้เปิดได้เฮ้ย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 
เข้าไปดิ เฮ้ยมึงอย่าถืออาวุธ
ไม่กูเช็ค
ไอ้
ไม่คิดว่า
นี่
ไม่กูมึงเห็นรูปพระเยซูปะ เห็นรูปพระเยซูปะ เห็นรูปพระเยซูว่ามันทำแบบนี้แหละ ก็เอาขาออกมานิดหน่อย แม่งเหมือนครูเอสเลยสุด
เอา ว่าอะไรกูติดศพ
ห้องนี้ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวกูเอาศพออก
เฮ้ยนี่ไงรูปพระเยซู
เฮ้ยกูติดโอเคครับตอนนี้ผมก็ มีอีกห้องหนึ่งครับแต่อุ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยไม่เห็นไม่เห็นกูมองพื้น แม่งเอ้ยกูมองพื้นพอดีโทษทีนะน้องไอ้ดำไอ้ดำไอ้เหี้ย ไอ้ดำจะหลอกกูไอ้ดำแม่งจะหลอกกู ไอ้ดำแม่งจะ jump scare กูเอากูไม่ลง หันคอมานี้หน่อย เครื่องสังเวยเอ้ยสวยเลยท่าสวยเลย ไอ้เหี้ยดำ ไปต่อดีกว่าเราไม่รอช้า
ไปไปไป
เฮ้ยตกใจต้นไม้เลย ต้องขออนุญาตนะครับผมร้องดังไม่ได้นะครับมัน เด็กเปรต หยิบได้ไหมหยิบไม่ได้ด้วย หยิบไม่ได้แล้วใช้ปืนอันนี้ดึงได้ปะวะ
มึงเตะมันดิ
เฮ้ยดึงไม่ได้ด้วยทำอะไรมันไม่ได้เลย
มึงเตะมันได้
เตะไง
เดินไปข้างนอกเตะ
สไลด์เหรอ
ทำไมกูได้ยินเหมือนได้ยินเสียง
ไม่ได้ เสียงเดินเราหรือเปล่าหรือเสียงเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยมึงตีกูจนกูจะตายห่าแล้วเนี่ย
มึงก็อย่าเป็นตากล้องอย่างเดียวดิเฮ้ย
เฮ้ยกูนี่แหละตากล้อง
ซ้ายก่อน
มึงไปดิ
เดี๋ยวกูเปิดดูทุกประตูก่อนเปิดได้ทุกประตูด้วย โอ้ยห้องนี้น่ากลัวกว่าห้องนี้ทางตันต้องเข้าก่อน
ตอนไหนอะ
ห้องนี้ทางตันปิดนี่เลยห้องนี้
ตอนไหน
แต่แม่งหลอนจัดมึงนำไปดีมึงนำไปดีมึงถือกล้องมึงก็นำไปถ่ายดี
ไปเข้าไปดิ
ถ่ายเพื่อปกคลิปกู อุ้ยเอ้ามัน teleport กูตายแน่กูตายแน่ เฮ้ยกูยืนด้วยไอ้เหี้ยถอยถอยกูยืนด้วย
เดี๋ยว
เสียงมาจากทางซ้ายเสียงมาจากวิทยุปิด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  ปิดไม่ได้
เฮ้ยกุญแจทอง กูได้กุญแจทอง
อยู่เฮียเราได้ยินเสียงประตูปลดล็อก
ใครเปิดประตู
ไม่มันบอกว่าเราอ่ะได้ยินเสียงประตูปลดล็อกแล้ว ต้องสักประตูแหละไปดิไปดิไปดิ
ตูล็อก
เอ้า ว่าเถอะ แล้วบอกเสียงประตูปลดล็อกอย่านะ อย่าเข้ามา ขอร้อง
เยี่ยมเอาห้ามเสกอาวุธที่นี่
ขอร้อง ไม่เสกไม่อุ้ยเฮ้ย แม่งสั่น <laughs> ตกใจ ผมบอกว่าเราได้ยินเสียงประตูปลดล็อกแล้วอะ เราไปตรงไหนอะ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยกูตกใจ <laughs> ลั่นหมดแม็ก
ไปนี้ อ๋อเหมือนเดิมไป
ไม่มันเป็นข้างนอกเป็นข้างนอก ทางนี้ใกล้กว่าขอไปยืนเล่นก่อน9
ขวา
มม.กูมีนะอย่านะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ตรงตรง
เฮ้ยเดินลงไป
อุ้ยมึงเห็นป่ะ
เฮ้ยเห็น
อีกอุ้ย ไปทางไหนเมื่อกี้กูหันหน้ากล้องมั่วเลย
เฮ้ยเด็กเปรตนั่นไงอยู่เนี่ย
เนี่ยไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ หยิบเก้าอี้ได้ไหมหยิบไม่ได้ เอาหมดแล้วเหรอทางตันแล้วเหรอ
ของพามา jump scare ประตูน่าจะเปิดได้แล้ว
อ๋อ น่าจะเป็นประตูลิฟต์อ่ะ
เปิดให้
ใช่ แบบนี้ต้องเจอ
เปิดไม่ได้
เอ้าแล้วมันตันอ่ะ แค่อันเดียวอ่ะ อุ้ย เชี่ยอุ้ย
กูเห็นแม่งอยู่ตรงนี้เลยตัวโคตรใหญ่
คุยเอ้ย
ไอ้ชิ
อ่ะมึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอาไปย่ำย่ำไอ้เหี้ย อาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตเน่อาริกาโต เชย
ไปกูเลือกแบบแล้ว
หัวใจกู
เฮ้ยโอเว่น
ว่า
ไหนเข้าไปเข้าไป แบบนี่แม่งถือปืน
เสียงมาเสียงมา
เสียง
เสียงมามึงอย่าวิ่งมานะ มึงอย่าวิ่งมานะขอร้องกูขออย่างเดียว ตรงนี้ลงได้ปะ ตรงนี้ลงได้อย่าเพิ่งลงดีกว่า
ไปห้องนี้ก่อนยังไม่ได้ไปนี่ห้องข้างหน้านี่
ถูกต้อง need a key จบแล้วจบแล้วแม่งบังคับทางด้วย
อ๋อมันขึ้นนี้ทุกทีตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็นข้อความ
กดเปิดดูดิ
นี่ไงไม่มีข้อความขึ้น
ตอนแรกมันขึ้นอยู่ตอนนี้ไม่ขึ้นละมันจะเป็นตัวสีแดงบอกว่า
โอเค
need a key แปลว่าเราต้อง ไม่ใช่ มันจัดกูตรงบันไดนี่แหละกูดูทรง มึงนำหน้าบ้างดิกูนำอย่างเดียวมาครึ่งเกมแล้ว
กูก็โอเคอ่ะ
กูนำมาครึ่งเกมแล้วเนี่ย
กูโอเคอ่ะมึงไปเลย เฮ้ย ไปเลย
มึงกลัวก็บอกมึงกลัวก็บอก
จะตาย แค่นี้มันไม่ทำให้กูโอ้ยโอ้ยไปทางนี้ก่อน ข้างหน้าเนี่ยไป
งูกัดกูปะเนี่ย
นี่เล่นศพอีกแล้วไอ้สัส
ไปด้วยกัน อุ้ย มึงเห็นอะไรปะ
ไม่เห็นอะไรเลยถ่ายไม่ทันด้วย
ทำไมเมื่อกี้ศพปิววะ นี่แน่กุญแจ ได้แล้วได้แล้วแล้วมือ
มือ
ทำอะไรมือได้ปะ
จะไปยิงมือทำไมอ่ะ
ทำอะไรมือไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้
กลับ
มึงขึ้นไปเหยียบมือดิ
ทำไมอะ
ไม่รู้ดิมันทำมันมีผลหรือเปล่า
ไม่มีไม่
ไม่ มีอ่ะ
มันเอากุญแจมาให้เราเฉยๆ กูมีเพื่อนร่วมทางแล้วนะ ถ่ายดิถ่ายดิกูจะให้เพื่อนกูนำไปไกลๆเลยเพื่อน <laughs> ดูเพื่อนกูดูเพื่อนกู อันนี้เป็นไหนโอมไม่ใช่อันนี้เป็นไหนโอม
เฮ้ยตรงนี้ล็อกปะประตูเนี้ย
ล็อกดิ not bus bus คืออะไรวะ อันนี้ไอโอมนะ มากูเอาไอโอมไปด้วยเลย ไอโอมแม่งตัวดำปี อุ้ยไอโอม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 หาย
เห็น
ไอโอมไอโอม
โอ้ มึงแม่งอ่อนว่ะ
ไปดิไปดิ เอา มันมีผียืนรอข้างในด้วยเมื่อกี้ เนี่ยเห็นตาแดงจะมาอีกรอบนึงอย่าไม่เตะอย่าไม่เตะโม่อย่าไม่เตะ
มึงไปเลย
ไม่ก่อนหน้านั้น
มึงมีปืนอ่ะ
เราต้องเช็คดิ
โวยนี่
เช็คเช็คเช็ค เว้ยกูเช็คกูเช็ค เชี่ยมีเสียงด้วย
เฮ้ยมานี่
ฮะ
เฮียเดี๋ยวคนดูเขาเบื่อเดี๋ยวกูเอง
มึงอยู่ไหน ไปดิ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เดี๋ยวเรากูเดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปเดี๋ยวกูเอาอันนี้ไป
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีทางลง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้กูลงก่อนนะ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมันมีทางขึ้นอยู่
เฮ้ย you need a key to open this door เฮ้ยเราต้องลงไปข้างล่างเพื่อหากุญแจมาเปิด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอาอันนี้ไปให้ นี่
ไฟเหรอ
อย่างสว่าง ขึ้นบนนี้ขึ้นบนดิ
เฮ้ยอย่าดิมันโกง
ขึ้นบนก่อน
มันล็อกเขาบอกเราต้องไปหากุญแจมึงหยุดยิงไฟสักทีมันขี้โกง
เอาละ
ขี้โกงว่ะขี้โกง
เอาไอ้เหี้ยนี่กูจะตาย
ขี้โกง
อาริกาโตเน่ อาริกาโตลงดิเอากูตกเรียบร้อยครับกูตาย กูตาย กูตาย มาละตาแดงๆตาแดงๆคิดว่ากูกลัว
ข้างหลังมีอะไร
คิดว่ากูกลัวคิดว่ากูกลัวหรอ ไปไปไปนำนำนำงัดหัวคมคม อุ้ย
เฮ้ย
เช็ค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 
ไม่เท่าไหร่เลย
เช็คเช็ค
มาไม่กูนำก็ได้นะแต่ถ้ากูนำแบบ
เนี่ยเรา เนี่ยเราเดินกันคนละทางอยู่ มาดีไอ้เหี้ย
เออกุญแจเจอกุญแจ
อื้อหือเสียงเพลง
เออข้างบน
เราต้องขึ้นบนหรือเปล่า
ขึ้นบนไหมขึ้นไหมหรือไปกลับประตูเลยปะ
ต้องขึ้นแหละ ต้องขึ้นแหละ ดูมึงดูมึงดูมึงเห็นอะไรป่ะเนี่ยเห็นอะไรป่ะเนี่ย
ไม่เห็น
เนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
คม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 
เห็นป่ะ เปิดได้ป่ะเปิดได้ป่ะเปิดดิเปิดดิ
You need to find crowbar to open this
โคบา
นี่ไง
อ๋อ crowbar แบบเก็บเอาไม่ใช่ crowbar แบบนี้ crowbar แบบเราไปเก็บแล้วมาทุบอ๋อเอ้ยเราไปเก็บแล้วเอามางัดทางนั้นแล้วก็อ้อมกลับขึ้นไปเหรอ
ไม่ใช่โคบา เออมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ทางขึ้นเมื่อกี้อ่ะ
นี่ไงกูอยู่ข้างหลังมึง
ไปดิไหนตรงไหนที่เรายิงแสงเมื่อกี้
นี่ตามมา
เออแล้วเราก็เอากุญแจไปเปิด
นำเอง
easy easy
จะไม่เดี๋ยวกูนำเอง
อย่างสว่างเลย
กูเอง ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ต้องใช้กุญแจ
ล็อก
ตรงนี้เปิดได้
เฮ้ยอันนี้เปิดได้ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ตามบูชายัน
ต้องทำไงอ่ะ มีแต่ไฟฟ้า
เฮ้ยมึงเข้าไปโดนดิ
บ้าป่ะเดี๋ยว อ้าวดับไปหมดละหรือว่าอันนี้วะ
เฮ้ย
หรือว่ามันอันนี้วะไอ อันเนี้ยย้อนอดีตอะ
flashback flashback
เออ flashback อะ อันนี้กดอะไรได้บ้างกดไม่ได้แปลว่าเราออกไปได้มั้ง
คืออ่างพวกนี้ไม่ใช่อ่างอาบน้ำมันเป็นอ่างที่เอาไว้ช็อตทรมานคนใหญ่
เออเอาไว้ทรมานคน อ๋อมัน flashback แน่เลย
เออ flashback อ๋อนี่ไงมันถึงแบบคืออ๋อโอเค get ละอันนี้มันโรงพยาบาล
มันโรงพยาบาลแบบ
โรงพยาบาลอะไรสักอย่างจะมี
เอาไว้ทรมานคนไม่ใช่โรงพยาบาลดีอะ
ห้องนี้กูเองห้องนี้ก็น่าจะมี flashback นะมึงเข้ามาดิโอ้ยไอ้เหี้ยคนโอ้ย
ไหนอะไหน
นี่มองไปเห็นปะ
อุ้ยกูเห็นแล้ว ปิดไป
ห้องนี้มี flashback ไหม
ไม่น่ามีนะเป็นห้องกากๆโง่ๆเอาไว้
แบบ
ทำไมก็ไม่รู้โคตรโง่เลย เลยอย่างเอออะ
แล้วเราจะทำอะไรกับคนนั้นอ่ะคมๆไหม
เดินไปดิมันไม่ตายหรอกดูทรง ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวมันเป็นเหมือนคนไข้อะแม่งนั่งจ่อขาตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่สอก เราเลี้ยวไปเลยปะไม่ต้องสนใจไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
นี่
สัตว์
เขาห้ามทำโอเว่น
ยำยำอะไรกันตะกุสเมอร์สไปดิมาดูดิ เนี่ยมันเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลเว้ย ของไอ้โรงพยาบาลบ้า มันเข้ามาดูที่เผื่อมีของ อืม
แม่งหลอนว่ะมึงเดินเข้าไปใกล้ๆมันดิ
มึงอะเดินกูไม่เดินมันจ่อขาจนนี้แล้วเนี่ยโบหมดแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยอย่ามาดันกูดิ
ไป
ไม่มันไม่ทำอะไรเรามันเป็น NPC เอามาประดับฉากหลอน ใช่มันไม่ทำอะไรเป็น NPC ดูหน้ามันดิกด B กด
มา
B กด B ค้าง เห็นไหมเห็นได้ไหมแม่ง
ไป
ซูม
อ๋อกูลอย
มาห้องนี้ อ๋อแล้วมึงจะบินทำไมเนี่ย
กูกดผิดกูกดผิด
เปิดได้ทุกห้องเลยหลังๆมานี้แม่ง
ไปดิเดี๋ยวกูเอง
ไม่กักห้อง อุ้ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนนท์สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยสวัสดหน้าสวัสดตา สวยเลยสวัสดหน้าไปดิ อยู่ดูไหมเออเปิดไปดีกว่าจะได้ไม่งง
อุ้ย ตาแดงๆโอเว่น
ใช่เหรอ
โอ้ เออข้างหน้ามี
กูเห็นก่อนเข้าอยู่แต่กูไม่แน่ใจ เชี่ยกูจะตายแล้วเนี่ย ต่อยแต่กู อันนี้เป็นห้องโดบยา มาริกาโตโกไซมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงแม่งเลย เอ้าอะไรเนี่ย achievement unlock achievement สำเร็จแล้วอ๋อกำลังทำ achievement progress ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร
สำรวจปะช่วยกันสำรวจไหม
ห้องนี้เดินเข้าไปด้วยกัน
ระวังวิทย์แย่นะ
มึงกดเปิด ไม่มีห้องสุดท้ายไม่สุดท้ายมี2ห้องห้องนี้ก็ไม่มี ห้องสุดท้าย
ไม่มี
อุ้ยประตูเปิดให้อัตโนมัติเลย
โอ้ยหลบปะ
อ๋อ ไม่ประตูเปิดไม่อัตโนมัติเลย กด E วะ
เฮ้ยกุญแจ
คุณได้ยินเสียงประตูเปิดล็อก ประตูไหนอ่ะกูคิดไม่ออก
ไม่ ยิงผีก็ไม่ตายอยู่ดีเอ้า
มีอะไรเอ้าไอ้เหี้ยนั่นหายไป
จบแล้วโอเว่นจบละ
มัน
เราจบละ
เฮ้ยมันเหลือประตูเดียว
มึงก็มาดิ
เฮ้ย เฮ้ยโดดยิงกันหัวกลมๆเฮ้ยเสียงมาอย่าเพิ่ง
กูเตรียมถ่ายเลย
กู มีเซนส์กูมีเซนส์กูมีเซนส์
บอกเลย
เฮ้ย
ตายแล้ว บอกให้เป็นผีก็ตาย
ขวาก่อน ขวาเปิดได้ขวาเปิดได้
เข้าไป
ช่องนี้กูว่ามียังไงก็มี
เข้าไป
ไม่มี ห้องแม่งกาก
โอ้โอ้โอ้กูโดนอะไร
ไม่มี
เลือดลดเลือดลดเลือดกูลด
ไฟฟ้าช็อตมึงมั้ง
รอเชี่ยจอแดงเถือกเลยเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ ไม่เห็นมีอะไรเลยห้องอย่างกากห้องนี้มีมันต้องมีสักห้องอยู่ละอ้าวต้องใช้กุญแจ เกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ
เราต้องมาเรียนรู้เนื้อเรื่องด้วยนะเว้ย
ห้องนี้เปิดใช่ กูจะจำเนื้อเรื่องไว้อธิบายอยู่ก็ขอกินยาก่อนนะครับ อาริกาโตอาริกาโต โอเคครับหลังจาก part ที่แล้วนะครับที่เราเข้ามายังห้องของผอ.นะครับเราก็จะไปเอามึงหยิบมาทำไมเนี่ยเอาทิ้งเอาทิ้ง
อุ้ย
มา control ไอ้เชี่ยห้องแอร์ช่องแอร์แบบนี้กูแตก มันต้องมองตรงอย่างเดียวช่องแอร์
กูเตรียมถ่ายเลยอ่ะกูบอก ถ้าเป็นหัวมึงแม่งทะลุขึ้นไปข้างบนมาหัวกูทะลุป่ะ
จะรู้ดิ อุ้ย ไอ้หนน
โอ้ยกูต้องลงไปกับมึงไหมอ่ะ
ลงมั้งมันน่าจะบังคับให้ลง
กู
เนี่ยแล้วเราก็ไปต่อ อุ้ย เชี่ย เจอของดีแล้วว่ะ
ไอ้กูกุญแจมึงเดินไปหยิบกุญแจดิ
ไหนอะโอ้โหเหี้ยแล้วใช้กู นี่น้อง เช็คก่อน มึงจะวาร์ปทำไม กูหยิบมาแล้ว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 ไปทางไหนนี่ไงไปทางซ้าย
เปิดเวท เฮ้ยแต่ว่าขวาก็มีนะเว้ย
ขวาไปไม่ได้
อ๋อ
ซ้ายเปิด กูว่ากูตายตรงนี้แหละมองเพดานเพดานแม่งสุดยอดเพดานแม่งน่ารักจัด ตอนนี้กี่ทุ่มละเชีย3 ทุ่มแล้วครับทุกคนตรงนี้ผมตก อ่ะ เราได้กุญแจมาแล้วเราเอาไปเปิดตรงไหนวะ
ห้องนี้เคยมา
ตรงนี้เหรอ ไม่ตรงนี้เปิดให้อยู่แล้ว
ทางนี้มัน เราเคยมาแล้วเราเคยมาแล้วทางนี้
ทางเก่า ทางเก่าลองอ้อมไปทาง
ทางเก่า
นี้ดู เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เราแค่ไปเอากุญแจไว้ห้องนั้นน่ะ แล้วมันก็เหลือแค่ทางนี้
เฮ้ยอ๋อ ตามมาตามมามันมีประตูหนึ่งที่เราไม่ได้เข้าไงประตูขวา
ประตูที่กูบอกเปิดตอนแรกอะนะ
เออนี่นี่นี่
มันอยู่ทางไหน
นี่นี่นี่
อันนี้
นี่นี่นี่
มึงก็มาดิ ห้องนี้ปะวะอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเอ้ยมึงเห็นปะ
เห็นดิ
เชี่ยเอ้ยแม่งมาก่อประตูแม่งมาก่อประตูเฮียกูรู้เลยว่าต้องไปทางไหน
โอ้ยกูลืมถ่ายด้วย คม
กูรู้เลยว่าต้องไปทางไหนไอ้เฮีย
ตายละ มันตายแล้วมันตายแล้ว
มันไม่มีวันตาย กูรู้เลยว่าต้องไปทางไหนไอ้เฮีย เอาแล้วไปตรงไหนอ่ะ
วิ่งเลย
นี่เหรอ
วิ่ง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 
ตรงนี้จริงเหรอ กูลืมทางอ่ะ นำกูลืม เอา what the fuck ตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอวะ
โอเคไม่มีทางนี้ไม่มีอะไรเลย
ตรงไหนอ่ะตรงไหนกูลืมทาง ประ
อยากตกของคุณยิง
ตูไหนนะ ประตูไหนนะ นี่เหรอใช่ปะใช่ปะเอ
เออ
อ yes เอ้ย
ไม่ทางออก
easy easy
ละ
easy easy มากใช่ปะจบจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเราโอเว่นแม่งมืด
You have escaped แล้วคุณออกมาจากโรงพยาบาลเรียบร้อยเอ้าไอ้เหี้ยกูไม่น่าจบ part เลย ไม่เป็นไรต่อรวม part เดียว อ๋อไอ้เหี้ยเอา มึงคิดมึงอย่าพึ่ง โอเค <laughs> ก็สวัสดีแล้วขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ครับคลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับ map นี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยว